นี่จะเป็นกุฏิหลวงตาบุญชื่นนะครับ ที่พัก
ทุกอย่างหลับตาไปลืมตาขึ้นมามันเป็นปัจจุบัน
เป็นกุฏิเป็นที่พักหลวงตานะครับ อยู่แบบสมถะ เป็นพระสายปฏิบัตินะครับ ตามรอยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ศาสตร์เสือไม่มีนะครับใช้แค่ผ้ายาง
มีผ้ายางผืนเดียวนะครับ
ในการจาริกธุดงค์นะครับท่านบอกว่าเอาไปเยอะทำไมมันหนัก
ชาวบ้านก็กำลังกินข้าวกันนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสระ ฝั่งสระก็จะเป็นทุ่งนานะครับ อันนี้จะเป็นกุฏิเก่าเนาะ
ปลาร้าทรงเครื่อง
กุฏิเก่า อยู่หลังเก่า
มีห้องน้ำ
ห้องน้ำหลวงตา
แค่นี้ครับ
นี่พ่อยามั่น พี่ชายหลวงตานะครับเนี่ย
เอาผ้าแมสออกแน่
พ่อยามั่น นี่พ่อยามั่นถอดแมสออกหน่อย
ผ้าแมสเจอกันอยู่พระธาตุอยู่
ครับ
อันนี้พ่อมันอันนี้พี่ชาย
พ่อยามั่นกำลังจะไปล้างบาตร
มันไปล้างบาตรเอาไปล้างไปเดี๋ยวจะสัมผัสอยู่แล้ว
ล้างบาตรหลวงตา ยิ้มระบอ ญาติโยมก็กำลังกินข้าวกันเนาะ ข้าวกัน แต่ก่อนหลวงตาก็จะอยู่นี่นะครับ อยู่หลังนี้นะครับ ชาวบ้านกำลังกินข้าวกันเนาะ หลวงตาบุญชื่น ตรงนั้นจะเป็นที่เดินจงกรมนะครับเป็นที่มุงหลังคา